ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปกันอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีธาตุดินนะคะ ประจำวันที่ 16-30 กันยายนนี้นะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์นะคะ 2 สัปดาห์ตรงนี้จะเป็นยังไงบ้าง The World นะคะ ขึ้นมาเป็นใบแรก คุณมีโอกาสนะคะที่จะได้รับการติดต่อสื่อสารมาจากใครบางคนที่เขาอาจจะเคยนิ่งเงียบ กันไปแล้วนะคะเคยทำให้คุณรู้สึกผิดหวังหรือว่าเสียใจเกี่ยวกับในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ แล้วจู่ๆเขาเองก็ทักทายกลับมานะคะเพียงแต่ว่าการทักทายของเขาที่กลับมาในครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการกลับมาแบบ ไม่ค่อยสม่ำเสมอสักเท่าไหร่นะคะ บางคนเนี่ยคุณกับเขาเคยมีประเด็นปัญหาในเรื่องนี้กันหลายครั้งนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของความที่แบบไม่ชัดเจนหรือว่าไม่สม่ำเสมออะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ดูยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้สักทีเป็นความสัมพันธ์ที่วนๆนะ ถ้า energy ประมาณนี้นะคะคิดว่ามันแบบ มันวนเวียนกันอยู่แบบนี้เดี๋ยวคุยเดี๋ยวหายเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยทำให้ตัวคุณเองอาจจะรู้สึกเหมือนไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่นะคะเกี่ยวกับสิ่งนี้แต่ว่าในช่วง2สัปดาห์ตรงนี้มีเกณฑ์ที่ว่าเขาจะทักทายกลับมา2สัปดาห์ตรงนี้นะคะซินมองว่าตัวคุณเองอาจจะรู้สึกแบบ เหนื่อยๆนะกับความสัมพันธ์ที่มันเป็นแบบนี้ คือถ้าเหนื่อยอยู่แล้วจะรู้สึกแบบเหนื่อยกว่าเดิมอีกมันเหมือนกับว่าเขาก็กลับมาทักทายแล้วก็ทำให้เราเหมือนรู้สึกกับว่าเรากำลังจะมีความหวังอีกครั้งหนึ่งแล้วแต่เขาก็หายไปอะไรอย่างเงี้ยอาจจะทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบ ที่เหนื่อยอยู่แล้วรู้สึกเหนื่อยกว่าเดิมนะคะ เขาดู มีความกังวลบางอย่าง นะคะซึ่งตามหน้าไพ่ซิดมองว่าเขาว่ากังวลว่า ช่วงที่แบบสมมุติว่าเขาห่างกับเราไปแล้วเขาห่างกับเราไปนานๆอะไรเงี้ยเขามีความกังวลว่าตัวคุณเองอาจจะ เริ่มความสัมพันธ์ใหม่กับคนอื่นหรือเปล่าคือเขาไม่อยากให้คุณ move on น่ะเขายังอยากให้คุณอยู่ตรงนี้กับเขาไปเรื่อยๆนะคะในช่วงนี้ตัวคุณเองอาจจะมีการแสดงอะไรบางอย่างที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าคุณรู้สึกแฮปปีมากขึ้นนะคะสวยขึ้นมีความสุขขึ้น ค่อนข้างกับ enjoy กับบางสิ่งบางอย่างเขารู้สึกว่าคุณมีความสุขมากขึ้นจากการที่ไม่ได้มีเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็กลายเป็นความกังวลว่าถ้าสมมุติว่าเป็นแบบนี้ต่อไปอะ ในแบบเนี้ยตัวคุณเองอาจจะ มีคนอื่นไหมคุยกับคนอื่นไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็ไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนั้น ลึกๆแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ แปลได้2กรณีนะคะ กรณีแรกคือ ตัวเขาเองเอาจริงๆก็รู้สึกยังผูกพันยังรู้สึกดีกับคุณนั่นแหละ แต่ว่าด้วยชีวิตของเขาเองภาระหน้าที่ในตอนนี้เนี่ย เขาอาจจะไม่สามารถที่จะมาโฟกัสในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่อยากที่จะปล่อยคุณไป เพราะในมุมของเขาเขารู้สึกว่าเขามีความผูกพันมากๆกับคุณ ในกรณีที่2นะคะ สิ่งที่เขาไปผูกพันเป็นอะไรบางอย่าง ที่เป็นพันธะภาระผูกพันของเขาอาจจะเป็นคู่ของเขาเองนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้ว เป็นคนที่มีแฟนหรือว่าแต่งงานแล้ว แล้วก็ไม่สามารถที่จะแบบโฟกัสความสัมพันธ์นี้ได้ 100% แต่ในขณะเดียวกัน ก็ไม่ได้อยากที่จะปล่อยให้คุณเองไปมีอิสระนะ ตัวคุณรู้สึกยังไงคะกับเขาคนนั้น คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มัน toxic จังเลย คุณอยากจะ หลบหลีกหลบหนีจากความสัมพันธ์นี้ไปสักทีอะไรเงี้ย แต่ว่าลึกๆในใจตัวคุณเองก็มีใจก็ยังคงรักเขาอยู่ เลยกลายเป็นว่าเหมือนเวลาที่เขากลับมาคุณเองก็มีความหวังคุณเองก็ใจอ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาดูรู้สึกว่า คือเขาเข้าใจนะว่าเขาไม่สามารถที่จะได้ทุกอย่างตามที่เขาต้องการ แต่ในขณะเดียวกันคือการที่จะเสียคุณไปเลย เขาเองรู้สึกว่าเขาก็คงจะเสียใจ ถามว่าเขามีใจให้คุณไหม เขาก็คงจะมีใจให้คุณ แต่คิดว่าเขารักตัวเองมากกว่ารักคุณอะ เพราะว่าดูแล้วถามถึงความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ จะเป็นความรู้สึกที่เขามองตัวเองมากกว่า เช่นว่าเขาไม่อยากเสียคุณไปจริงๆ เขาไม่ได้อยากให้คุณไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่น เขากลัวว่าเขาจะเสียใจที่เสียคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ธาตุดินถึงแม้ว่าจะรู้สึก หวั่นไหวอะไรยังไงแค่ไหน แต่ซิดรู้สึกว่าตัวคุณเองก็อยากจะ จบวงจรนี้จริงๆสักทีนะ เพราะว่าคุณเหนื่อยมากแล้ว เหมือนที่ไพ่บอกในเซตแรก ถ้าเคยเหนื่อยอยู่แล้วจะรู้สึกว่ามันเหนื่อยมากกว่าเดิมนะคะ เอาคำความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธาตุดิน เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ตัวคุณเอง อาจจะได้มานั่งทบทวน แล้วนะคะ ว่าจริงๆแล้วตัวคุณเองต้องการอะไรกันแน่ เขาจะทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณจำเป็นจะต้องตัดสินใจเรื่องนี้ ด้วยตัวเอง เหตุการณ์ที่แบบเขากลับมาแล้วเขาหายไปมันมีโอกาสจะเกิดขึ้นอีกไพ่ขึ้น The Tower หรืออาจจะหมายถึงถ้าเขาทำแบบนี้กับคุณอีกครั้งหนึ่งใน2สัปดาห์ตรงนี้ตัวคุณเองอาจจะตัดสินใจตัดเขาไปเลยก็ได้เพราะ Energy The Tower ที่อยู่ใต้สำรับตรงนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับครึ่งหลังกันยายนนะคะ การดูดวงส่วนตัวต่างๆอยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ